ค่ะมาพบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้ขอแนะนำเป็นบ้านพร้อมที่ดิน ทำเลดีด้วยนะคะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะ เดินทางก็สะดวกนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยหิน อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ สนใจก็เข้าไปชมแปลงจริงกันก่อนนะคะทุกท่าน ที่ดินโฉนดครุฑแดง หนึ่งไร่ หนึ่งงาน หกสิบสอง ตารางวา อยู่ติดถนนคอนกรีต รถยนต์สามารถสวนกันได้ค่ะ ห่างจากถนนใหญ่สระบุรีหล่มสัก หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ใกล้ศาลจังหวัดด้วยนะคะ ใกล้สำนักงานอัยการค่ะ ใกล้สถานคุมประพฤติ ใกล้ตลาดลำนารายณ์ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านสองชั้นค่ะ ขนาดกำลังพอดีอยู่อาศัยได้สบาย สามห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องครัวแยก ล้อมรั้วส่วนตัวเรียบร้อย พร้อมทำกำแพงสูงและจอดรถในที่ร่มนะคะ สามารถจอดได้ สองคันค่ะ มีระบบความปลอดภัย สามชั้น ประตูเหล็กเล็กหน้าบ้านนะคะ มีประตูเหล็กชั้นนอก มีกระจกนิรภัยภายในนะคะ แปลงนี้ยื่นกู้ธนาคารได้นะคะทุกท่าน ราคาก็เพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ มีความสงบเป็นส่วนตัว พร้อมกับเดินทางก็สะดวกสบายด้วยนะคะ สนใจซื้อเก็บไว้นะคะ ติดต่อนัดชมพื้นที่กันก่อน ติดต่อผ่านเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ